ชาร์ลอต ลินสตรอม ความจริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผยของราชาเฮโรอีน สารคดีอาชญากรรม S ศูนย์ หนึ่ง E สิบ คุณคิดว่าเธอจะหนีจากการเผชิญหน้าครั้งนี้ได้ไหม หรือความจริงที่ซ่อนอยู่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ติดตามเรื่องราวสุดช็อกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ชาร์ลอต ลินสตรอมยืนอยู่ที่ขอบซอยมืดฝนตกหนักไม่หยุดเย็นจนเจ็บผิวหนังขณะเธอรอคอย หัวใจของเธอเต้นเร็วราวกับจะหลุดออกจากอก เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงเลือดดังในหู อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นของคอนกรีตที่เปียกและบางอย่างที่แปลกประหลาด เสียงฮัมเบาๆดังมาจากที่ไหนสักแห่งในซอยเธอหันมองไปที่ความมืด ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากเงามืดเป็นชายสูงใหญ่สวมฮูดคลุมหัว เขาถืออะไรบางอย่างอยู่ในมือเป็นแพ็กเกจพลาสติกห่อไว้อย่างมิดชิด ชาร์ลอตรู้สึกเย็นวูบขึ้นมาที่กระดูกสันหลัง เธอเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับที่นี่เรื่องราวที่ไม่ดี แต่ตอนนี้ เธอไม่สามารถกลับไปได้แล้ว ชายคนนั้นหยุดอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าวสายตาของเขาสอดส่องไปที่ใบหน้าของเธอ มันอยู่ที่ไหน เสียงของเขาต่ำและนิ่ง มือของชาร์ลอตสั่นเบาๆคอของเธอแห้งผาก ฐาน ยังไม่ได้มัน เธอพึมพำออกมา ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมสายตาของเขาดูเข้มขึ้น ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคุณกำลังเสียเวลาของฉัน เสียงของเขาลดต่ำลงราวกับคำเตือน ชาร์ลอตก้าวถอยหลังใจของเธอกำลังสับสน เธอรู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงแต่ตอนนี้มันสายเกินไป เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคนที่ล้มเหลวที่นี่ แต่เธอไม่มีทางเลือกต้องทำมัน ชายคนนั้นยกมือขึ้นกำหมัดแน่นเหมือนจะพุ่งเข้ามาทำร้าย ทันใดนั้นเสียงยางรถบดถนนก็ดังขึ้นในความเงียบ รถคันหนึ่งขับมาจอดใกล้ๆ ความสนใจของชายคนนั้นหันไปที่รถ ชาร์ลอตนิ่งงัน ประตูรถเปิดออกมีคนอีกคนก้าวลงจากรถ ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนแทบจะหายใจไม่ออก ชายคนที่สองเดินตรงมาหาพื้นถนนใต้ฝนเปียกมีเสียงฝีเท้าหนักๆ ชายคนแรกตรงขึ้นยืนตัวตรง เขาไม่พูดอะไรแต่ส่งแพ็กเกจที่ถือมามอบให้ชายคนที่สอง ชาร์ลอตรู้สึกหัวใจเต้นรัว การแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นแล้ว แต่มันยังไม่จบ ชายคนที่สองหันมามองชาร์ลอตแววตาของเขาเย็นชา แล้วเขาก็เดินจากไปท่ามกลางฝนที่ตกไม่หยุด ทิ้งชาร์ลอตยืนอยู่ที่นั่น ความมืดเริ่มครอบคลุมทั่วทุกมุม แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกไม่ใช่แค่ฝน มันคือความรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไป บางสิ่งที่ผิดปกติ อย่างรุนแรงชาร์ลอตยืนอยู่ในความมืดความฝนยังคงตกหนักลงมาความเย็นกระทบผิวเธอจนรู้สึกชา เธอพยายามสะบัดความรู้สึกแปลกๆที่เกาะกุมใจออกไป แต่ไม่สามารถ บางอย่างไม่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าของชายคนนั้นยังคงก้องอยู่ในหูแม้เขาจะหายไปแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอกระตุกตัวเมื่อเห็นเงาของคนอีกคนที่ปรากฏขึ้นในระยะไกล เป็นผู้ชายคนหนึ่งสวมชุดดำทั้งหมดคล้ายกับคนที่เธอเพิ่งพบ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เดินตรงมาหา เขาหยุดอยู่ไม่ไกลชาลอตไม่สามารถมองเห็นหน้าของเขา แต่มือของเขากำอะไรบางอย่าง มันเป็นกล่องเล็กๆที่ดูเหมือนจะมีค่ามาก เธอรู้สึกได้ถึงอันตรายที่แผ่ออกมาจากเขา ชาลอตเริ่มขยับถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว มือของเธอยังคงสั่นอยู่ ความรู้สึกผิดบางอย่างเริ่มกัดกินเธอจากภายใน ชายคนนั้นยิ้มบางๆ และยื่นกล่องนั้นออกมา คุณคิดว่าคุณจะหลบหนีจากมันได้เหรอ เขาพูดเสียงเบาราวกับคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ชาลอตรู้สึกเหมือนเวลาหยุดไปชั่วขณะ กล่องในมือของเขามันดูเหมือนจะเป็นทุกสิ่งที่เธอเคยหวาดกลัว กล่องนั้นมีสัญลักษณ์บางอย่างที่เธอรู้จัก สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและการควบคุม มันเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับองค์กรที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง แต่เธอรู้ดีว่ามันคืออะไร คุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่คุณทำเลย เขาพูดอีกครั้ง ชาลอตไม่สามารถตอบกลับได้ ทุกอย่างเริ่มหมุนรอบตัวเธอ เธอพยายามยืนหยัดแต่ขาสั่นไม่สามารถขยับไปไหนได้ เสียงของฝนเริ่มดังขึ้นจนแทบจะกลบทุกเสียง เธอรู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว ไม่ว่าหญิงสาวจะพยายามหลบหนีอย่างไรอะไรบางอย่างก็จะติดตามเธอไปจนถึงที่สุด และการกระทำของเธอในคืนนี้จะไม่มีวันลืมชาลอตยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดความเย็นของฝนจะลึกถึงกระดูกเธอไม่สามารถหาคำพูดใดๆอธิบายความรู้สึกในตอนนี้ สายตาของชายคนนั้นยังคงจับจ้องเธอราวกับรอให้เธอเลือก แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันก็ไม่อาจหลบหนีจากสิ่งที่ตามมา เขาก้าวเข้ามาใกล้เงาของเขาคลุมเธอจนรู้สึกท้อแท้ คุณคิดว่าคุณจะออกจากที่นี่ได้เหรอ เสียงของเขาดังขึ้นใกล้จนแทบจะรู้สึกถึงลมหายใจ ชาลอตสะดุ้งทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในตัวเธอ มันคือความรู้สึกไม่สบายใจที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เขาหยิบกล่องขึ้นมาอีกครั้งเปิดฝาให้เธอเห็น ภายในกล่องมีสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนจะเป็นเครื่องมือบางอย่างที่ซับซ้อนหวังว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่เธอกลัว คุณรู้ไหมว่าอะไรอยู่ในนี้ ชายคนนั้นถามพร้อมกับยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ชาลอตไม่ตอบเธอไม่สามารถพูดอะไรได้เลย กล่องในมือของเขาเหมือนจะมีความลับที่น่าสะพรึงกลัว มันจะไม่จบแค่ตรงนี้ เขาพูดอีกครั้งก่อนจะปิดกล่องอย่างช้าๆ ทุกอย่างเงียบลง ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ แต่เสียงในใจของชาลอตดังขึ้น ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจหาคำตอบ ทุกสิ่งที่เธอทำ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีทางหันหลังกลับ เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอยิ้มและหายเข้าไปในความมืด แต่ก่อนที่เขาจะหายไปเสียงเบาๆก็ลอยมา อย่าไปคิดว่าคุณจะรอดได้ง่ายๆ เสียงนั้นดังก้องในหัวเธอ และในช่วงเวลานั้นชาลอตรู้ดีว่าการเลือกของเธอในคืนนี้จะกำหนดเส้นทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ชาลอตยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความมืด และฝนที่ยังคงตกหนักเธอไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนถูกพันธนาการอยู่ในที่นี้ คำพูดของชายคนนั้นยังคงดังก้องในหัวเธอราวกับเสียงสะท้อนจากโลกที่มืดมนและลึกลับที่เธอไม่เคยเข้าใจ อย่าไปคิดว่าคุณจะรอดได้ง่ายๆ เธอพยายามหายใจลึกๆแต่ทุกๆหายใจกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เธอมองไปที่กล่องในมือของชายคนนั้นมันเหมือนกับตัวแทนของสิ่งที่เธอไม่สามารถหนีจากมันได้ ทุกอย่างที่เธอเคยทำทุกการตัดสินใจทุกคำสัญญาที่เคยให้ไว้ตอนนี้มันกลับกลายเป็นการเคลื่อนที่เข้าไปในหลุมพรางที่ไม่มีทางออก เธอเดินถอยหลังอีกก้าวหนึ่งแต่ฝนกลับกระหน่ำลงมาแรงขึ้นราวกับว่ามันพยายามที่จะกลบเสียงทุกอย่างรอบตัวทว่าชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมแม้ว่าเขาจะไม่พูดอะไรแล้วแต่สายตาของเขาทำให้ชาลอตรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองผ่านเธอ เขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่เขารู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีได้ ในที่สุดชาลอตก้มลงมองที่เท้าของเธอรู้สึกถึงการก้าวไปข้างหน้าในที่ที่มืดมิด แต่ไม่ทันที่เธอจะเดินออกไปชายคนนั้นก็พูดขึ้นอีกครั้ง ถ้าคุณคิดว่าจะหนีจากสิ่งนี้คุณก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ ชาลอตหันกลับไปมองเขาครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินไปในทิศทางที่เธอไม่แน่ใจ ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มครอบงำเธอเมื่อเสียงฝีเท้าของเธอกระทบพื้นดังขึ้นในคืนที่มืดมิด แต่บางอย่างในใจเธอกลับรู้สึกว่า มันยังไม่จบ เธอเดินต่อไปในความมืดสู่ความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเริ่มต้นครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่การเดินหน้า แต่เป็นการก้าวเข้าสู่สิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเผชิญชาลอตเดินผ่านซอยมืดความฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดทุกย่างก้าวที่เธอเดินรู้สึกหนักตึงเหมือนมีบางสิ่งตามเธอมา แต่เธอไม่กล้าหันกลับไปมอง เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เธอทำได้ ไม่สามารถลบล้างคำสั่งของเธอจากโลกที่เธอกำลังตกอยู่ในนั้น แต่ยังคงมีบางอย่างในใจเธอที่ไม่ยอมยุติความกลัว เสียงฝีเท้าของเธอก้องในหูเหมือนจะเป็นเสียงที่ดังกว่าฝนที่ตกลงมาทุกย่างก้าวเหมือนจะพาเธอไปสู่บางสิ่งที่เธอไม่อาจคาดเดา เธอไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัย ไม่ว่าเธอจะพยายามหนีไปทางไหนก็ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย ในที่สุดเธอมาหยุดที่หน้าประตูเก่าหลังหนึ่ง มันเหมือนประตูที่เธอเคยเห็นในฝันบานไม้เก่าที่ไม่เคยมีใครเข้าไปข้างใน เธอลังเล เสียงฝนที่กระทบกับพื้นทำให้ทุกอย่างเงียบไป แล้วเธอก็ผลักประตูออก ภายในมืดสนิทเธอก้าวเข้าไปเงียบๆหูของเธอฟังเสียงแมลงที่กระซิบอยู่ในความมืด และในขณะนั้นเสียงที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้นจากมุมมืด คุณมาถึงแล้ว ชาลอตสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงนั้นมันแหบแห้งราวกับเสียงที่คุ้นเคย สายตาของเธอปรับตัวเพื่อมองให้ชัดขึ้น ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในมุมมืดใบหน้าเขาไม่ชัดเจนในแสงสลัวแต่ชาลอตรู้ดีว่าเขาคือใคร เขาคือผู้ชายที่เธอพยายามหนีมาตลอด คุณไม่เคยหนีจากเราได้เลย เขาพูดเสียงของเขาดังก้องในหูเธอ ชาลอตกลืนน้ำลายทำตัวให้สงบ ทำไม ทำไมคุณถึงตามหาฉัน เธอถามเสียงสั่น เขายิ้มรายๆก่อนจะลุกขึ้นยืนใบหน้าของเขาเริ่มชัดเจนขึ้น คุณรู้ดีว่าเหตุผล เขาพูดแต่ยังไม่ทันจบคำเสียงเครื่องยนต์ก็ดังมาจากข้างนอก และมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการไล่ล่ากำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว ชาลอตรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ทวีคูณขึ้นในตัวเธอ มันจะไม่จบง่ายๆแบบนี้เสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้นข้างนอกทำให้ชาลอตรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาทุกอย่างหยุดไปชั่วขณะ เสียงนั้นแผดดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนก้าวเข้ามาใกล้ หัวใจของชาลอตเต้นแรงขึ้นทุกร่างกายของเธอสั่นสะท้านแต่เธอไม่สามารถขยับได้ ชายคนที่ยืนอยู่ตรงหน้ายิ้มบางๆแววตาของเขาหมายความว่าเขารู้ทุกอย่าง มันเริ่มแล้วเขาพูดเสียงต่ำราวกับกำลังพยากรณ์อะไรบางอย่าง ชาลอตกัดฟันแน่นเธอรู้ดีว่าคำพูดของเขามันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา มันคือการประกาศสงครามที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เสียงเครื่องยนต์จู่ๆก็หยุดเงียบสนิท แล้วเสียงฝีเท้าที่ดังมาจากด้านนอกก็เริ่มใกล้เข้ามา ชาลอตหันไปมองทางหน้าต่าง แสงไฟจากรถยนต์ค่อยๆส่องเข้ามาทำให้เธอมองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงหน้าประตูมันเป็นรถสีดำที่ดูเหมือนจะพร้อมจะพาเธอไปยังจุดที่เธอไม่สามารถหลีกหนี ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าหันกลับไปแล้วพูดออกมาอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่คุณที่ถูกติดตาม ตอนนี้พวกเขามาที่นี่เพื่อสิ่งที่มากกว่านั้น ชาลอตรู้สึกเหมือนว่าอากาศรอบตัวเริ่มอุ่นขึ้นมีบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามาเธอ พวกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปได้ง่ายๆ เขาพูดพร้อมยิ้มอีกครั้ง ชาลอตมองไปที่ประตูจิตใจเธอกำลังต่อสู้กับความกลัวและความหวัง แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ เธอก้าวออกจากมุมมืดนั้นไปสู่แสงไฟที่กำลังเข้ามาใกล้ ท่ามกลางความเงียบเธอได้ยินเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆตามมาติดๆ มันไม่ใช่แค่การหนี มันคือการต่อสู้ และในทุกๆก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็เริ่มปรากฏ สิ่งที่ตามเธออยู่ไม่ใช่แค่เงามืด มันคือสิ่งที่เธอเคยเป็นส่วนหนึ่ง และตอนนี้มันกำลังจะมาทวงคืนทุกสิ่งที่เธอเคยหลบหนีจากชาลอตวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับมามองเธอรู้ว่าเวลาไม่คอยท่าและถ้าเธอหยุดแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจจะสายเกินไป เสียงฝีเท้าที่ตามมาห่างไปไม่มาก ยิ่งทำให้ความกลัวในใจของเธอทวีคูณขึ้น แสงไฟจากรถยนต์นั้นส่องเข้ามาใกล้จนเหมือนจะยืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว แต่ชาลอตยังไม่หยุด เธอรู้ว่าไม่สามารถวิ่งหนีไปตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่หนีตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีก ประตูที่เคยดูเหมือนจะเป็นทางออกตอนนี้กลับกลายเป็นกับดัก ท่ามกลางความมืดและฝนที่ตกลงมาเธอกลับมองเห็นความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยรับรู้มาก่อน การกระทำทั้งหมดที่เธอเคยทำหลายปีที่ผ่านมาไม่ได้เกิดจากการเลือกของเธอ มันถูกควบคุมทุกคำสั่งทุกการเคลื่อนไหวถูกกำหนดโดยบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เธอคิด เธอได้รู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งเมื่อรถดำคันนั้นเคลื่อนตัวออกจากหน้าประตู แสงไฟจากหน้ารถสาดส่องมายังเธอความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำแต่เธอไม่สามารถหยุดได้ เธอวิ่งไปในซอยมืดอาจจะหวังว่าทางออกอยู่ที่ไหนสักแห่งในความมืด เธอคิดถึงสิ่งที่อาจจะรออยู่ข้างหน้า และสิ่งที่ตามเธอมานาน แต่ในหัวของเธอมีคำถามเดียวที่ก้องอยู่ เธอจะรอดได้หรือไม่ ชาลอตวิ่งไปตามทางเดินมืดพยายามข้ามฝนที่ตกลงมาไม่หยุดยั้งเสียงฝีเท้าของเธอเกือบจะกลบเสียงฝนได้หมดแต่ไม่สามารถกลบเสียงที่ตามมาได้ แสงจากไฟหน้ารถยังคงส่องประกายไล่ตามเธอสะท้อนบนพื้นเปียกที่แยกออกเป็นเส้นทางหลอกลวงที่ไร้จุดหมาย เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังขยับไปตามจังหวะของฝีเท้าของเธอและเมื่อหันไปมองอีกครั้งชายคนที่เธอพยายามหลบหนียืนอยู่ที่มุมของซอยคอยมองอยู่เงียบๆหนีไปก็เปล่าประโยชน์เสียงของเขาดังขึ้นท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนเขาก้าวไปข้างหน้าแค่สองสามก้าวก็หยุดยืนรอชาลอตก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวหัวใจของเธอกระตุกทุกครั้งที่เสียงนั้นลอยเข้ามาในหู มันเหมือนกับเธอกำลังวิ่งในวงกลมที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณไม่สามารถหนีจากเราได้ ชายคนนั้นพูดอีกครั้งแววตาของเขาดูแช่มช้อย แต่คำพูดของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต คุณ คุณทำอะไรกับฉัน ชาลอตถามเสียงสั่นแต่ก็ต้องฝืนถามออกไปเพราะในที่สุดเธอก็ต้องรู้ความจริง เขายิ้มบางๆก่อนจะเดินเข้ามาใกล้เธอไม่รีบร้อนไม่เร่งร้อนแต่อย่างไรก็ตามความรู้สึกในอากาศมันแน่นจนรู้สึกได้ คุณรู้ดีว่าคุณคือส่วนหนึ่งของมันมาตลอด เขาพูดเนิบๆแค่คุณยังไม่เข้าใจ ชาลอตสั่นหัวในความสับสนแต่มันเริ่มชัดเจนในใจเธอว่าเขากำลังพูดถึงอะไร เธอเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เธอไม่เคยเลือกเข้าร่วมเธอถูกดึงเข้ามาโดยไม่รู้ตัวโดยกลไกบางอย่างที่เหนือกว่าการควบคุมของเธอ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้งจากทางด้านหลังรถคันนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆทุกๆเสียงที่ใกล้เข้ามาทำให้ความกดดันในตัวชาลอตเพิ่มมากขึ้น เธอรู้ว่าเธอกำลังจะถูกตามจับไม่ว่าจะพยายามหนีไปไหน แต่มีเพียงคำถามเดียวที่เธอสามารถตอบได้ในตอนนี้ เธอจะต่อสู้หรือยอมจำนน ชาลอตยืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่ยากจะหลีกเลี่ยงทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนรอบเธอเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก รถคันนั้นใกล้เข้ามาแล้วเสียงเครื่องยนต์กรุ่นๆที่ยังคงดังไม่หยุดยิ่งทำให้เธอรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจ เธอหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้งทุกคำพูดของเขาดังก้องในหัวเธอคุณไม่สามารถหนีจากเราได้ ในขณะที่ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มพุ่งเข้ามาในใจเธอก็รู้ว่าไม่มีอะไรจะสูญเสียไปมากกว่านี้อีกแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหนีหรือการยอมจำนน มันเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ความเงียบระหว่างพวกเขาในคืนนั้นดูเหมือนจะยาวนานขึ้นเมื่อเธอพยายามคิดหาทางที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เขาเป็นคนควบคุมได้ ชาลอตตัดสินใจพลิกกลับก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญในใจแม้ว่าเท้าของเธอจะสั่นไปหมดแต่เธอก็ยังไม่หยุด ความรู้สึกนี้คือความตายหรือชีวิต เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในขณะที่รถยนต์คันนั้นยังคงขับตามเข้ามาใกล้ เธอรู้ว่าไม่มีเวลาที่จะเสียไปอีกแล้ว หากวันนี้เธอจะต้องจบลงมันก็ต้องเป็นการเลือกที่เธอควบคุมได้ เธอจึงหยุดหันไปข้างหน้าและเผชิญหน้ากับมัน เสียงเครื่องยนต์ใกล้เข้ามาอีกไม่กี่เมตร ชาลอตมองไปที่ชายคนนั้นในที่สุดเธอเห็นแววตาของเขาที่คาดหวังว่าเธอจะยอมแพ้ แต่ครั้งนี้เธอไม่ยอม เธอก้าวไปข้างหน้าเต็มกำลังจิตใจของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไรก็ตาม เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวเป็นผู้ชนะชาลอตก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ยอมถอยหลังอีกครั้งความกลัวที่เคยจับกุมจิตใจของเธอเริ่มหายไปเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความมุ่งมั่น ฝนยังคงตกลงมาแรงท่วมพื้นและกลายเป็นน้ำท่วมขังที่ทำให้การวิ่งของเธอยิ่งยากลำบาก แต่เธอก็ไม่หยุด เมื่อเสียงเครื่องยนต์นั้นใกล้เข้ามาเธอก็รู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่มีน้อยลงทุกวินาที รถยนต์คันนั้นจอดหยุดลงตรงหน้าประตูที่เธอเพิ่งวิ่งผ่านมาชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิมมือของเขาคล้องสายกระเป๋าอยู่ในท่าที่มั่นคง แสงไฟจากรถยนต์ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ทำไมคุณถึงไม่ยอมแพ้ เขาถามน้ำเสียงเย็นชาแต่ก็มีความพยายามที่จะเข้าใจ ชาลอตยืนนิ่งหอบหายใจแรงมือของเธอยังคงสั่นแต่การตัดสินใจของเธอในตอนนี้ไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนได้อีกแล้ว เพราะฉันเลือกที่จะสู้ เธอตอบเสียงแหบแห้งแต่มั่นคง ชายคนนั้นมองเธอเงียบๆสักพักก่อนจะเดินเข้ามาใกล้เงาของเขาทับทับไปทั่วร่างของเธอ คุณคิดว่าการสู้จะเปลี่ยนอะไรได้เหรอ เขาพูดขยับมือออกไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า ชาลอตมองเขาอย่างไม่ยอมแพ้แม้ทุกอย่างรอบตัวจะทำให้เธอรู้สึกกลัวแต่น้ำหนักของคำพูดและความจริงที่เธอต้องเผชิญมันก็เป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถหนีจากมันได้ เธอกลับไปมองที่รถคันนั้นอีกครั้ง ไฟหน้ารถยังคงส่องเข้ามาแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้หมายถึงการจับกุมแต่เป็นสัญญาณของสิ่งที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าเธอจะเลือกหนีหรือยอมจำนนมันไม่สำคัญ เพราะเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเมื่อเธอได้ตัดสินใจแล้วก็ไม่มีทางกลับไป ชาลอตลึกๆรู้ว่าการเดินไปข้างหน้าครั้งนี้จะพาเธอไปสู่จุดที่ไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไป เสียงฝีเท้าเดินมาจากด้านหลังราวกับว่ามันกำลังตามเธอไปในทุกๆย่างก้าว แต่ในที่สุดความกลัวก็กลายเป็นพลัง พลังที่จะผลักดันเธอไปข้างหน้า เพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดชาลอตก้าวไปข้างหน้าแม้ว่าเสียงเครื่องยนต์ที่ตามมาใกล้เข้ามาจะทำให้หัวใจของเธอต้องเต้นรัวขึ้นทุกครั้งแต่เธอก็ไม่หยุด ทุกๆก้าวที่เธอเดินไปทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นก้าวสุดท้ายในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังเข้าใกล้คำตอบที่รออยู่ รถคันนั้นยังคงอยู่ไม่ไกลแต่แสงไฟมันเริ่มเบาลงเหมือนกับรอให้เธอทำอะไรบางอย่าง คุณไม่กลัวเลยเหรอชายคนนั้นถามอีกครั้งพร้อมกับยิ้มเหมือนรู้ดีว่าเธอจะตอบอย่างไร ชาลอตหันกลับไปมองเขาหน้าตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาแต่ในสายตานั้นเธอเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง กลัว เธอพูดเสียงต่ำฉันไม่ได้กลัวพวกคุณแล้ว คำพูดของเธอดังไปในความมืดแววตาของชายคนนั้นเริ่มเปลี่ยนไปเขายืนนิ่งอย่างไม่เชื่อ แต่แล้วก็ยิ้มออกมาอีกครั้งในที่สุด คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว เขาพูดเสียงแหบแห้งพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่เริ่มรุกเข้ามาใกล้ ชาลอตหันกลับไปอีกครั้งเธอเห็นแสงจากรถคันนั้นใกล้เข้ามา แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้วิ่งหนี เธอไม่กลัวแล้ว การวิ่งหนีในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้อีก มันไม่ใช่การหนีจากคนอื่นแต่มันคือการหลบหนีจากตัวเธอเองที่เคยตกอยู่ในวงจรนี้มานานเกินไป เมื่อเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงแม้ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม แสงจากรถคันนั้นมาถึงแล้วชาลอตรู้ว่ามันคือช่วงเวลาที่สุดท้าย ทุกสิ่งที่เธอเคยกลัวกำลังจะมาถึง แต่เธอกลับรู้สึกถึงความสงบในใจที่เธอไม่ได้รู้สึกมาก่อน เพราะในที่สุดเธอก็ได้เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันแสงจากไฟหน้ารถส่องเข้ามาที่ใบหน้าของชาลอต มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากทุกทิศทางเสียงเครื่องยนต์กรุ่นๆทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวขึ้นแต่เธอกลับรู้สึกสงบกว่าที่เคย เธอหันกลับไปมองชายคนนั้นอีกครั้งใบหน้าของเขาดูเหมือนจะไม่แสดงความรู้สึกใดๆแต่มันก็พอจะบอกได้ว่าเขาคาดหวังให้เธอหนีหรือยอมแพ้ แต่ครั้งนี้ชาลอตไม่ทำตามที่เขาคาดหวัง เธอหายใจลึกและยืนมั่นคงมองไปที่รถคันนั้นที่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบจะชนเธออยู่แล้ว มันถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วชาลอตพูดเสียงแข็งแต่ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ ชายคนนั้นยิ้มออกมาอีกครั้งราวกับเขารู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกหนีจากชะตากรรมนี้ได้ เลือกเขาถามอย่างเย็นชา คุณยังไม่เข้าใจมันเลย แต่ชาลอตมองไปที่รถคันนั้นอีกครั้งรู้ว่าเวลามาถึงแล้วเธอไม่สามารถยืนนิ่งอยู่ที่เดิมได้อีกต่อไป เธอก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปสู่แสงไฟที่กำลังพุ่งเข้ามา เสียงเครื่องยนต์เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆสั่นสะเทือนทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไป แต่ชาลอตไม่ยอมหลบหลีก ในทุกๆย่างก้าวเธอเริ่มรู้สึกถึงพลังที่กำลังผลักดันให้เธอไปข้างหน้าแม้จะเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุดรถคันนั้นก็หยุดที่ตรงหน้าเธอชายคนนั้นเดินเข้าไปใกล้แต่ในดวงตาของชาลอตมันไม่ใช่การแพ้หรือการยอมจำนน มันคือการยอมรับ ในที่สุดคุณก็รู้แล้วใช่ไหม ชายคนนั้นถามพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ชาลอตเงียบไปสายตาของเธอจดจ้องไปที่เขาอย่างไม่ยอมแพ้ ฉันจะรู้ทุกอย่างไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เธอตอบเสียงต่ำแต่มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และตอนนั้นเองที่เธอรู้ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแสงไฟจากรถยังคงส่องเข้ามาอย่างจ้าจนทำให้ทุกอย่างรอบตัวชาลอตดูเหมือนจะหยุดนิ่งแม้เสียงฝนจะตกกระทบพื้นแต่ก็เหมือนกับเสียงมันกลายเป็นพื้นหลังที่เธอไม่สามารถได้ยินได้ชัด ชายคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกลเหมือนกับกำลังรออะไรบางอย่างจากเธอท่าทางของเขาไม่รีบร้อนราวกับเขาคือผู้ที่กำหนดทุกสิ่งในที่นี้ แต่ชาลอตก็รู้แล้วว่าการที่จะหลบหนีจากเขาไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงความจริงแต่หมายถึงการยอมให้ตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมที่ไม่มีวันจบสิ้น เธอมองเขาแล้วพูดออกไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะไม่เป็นเครื่องมือของคุณ คำพูดของเธอทิ้งไว้ในอากาศเป็นความเงียบที่หนาแน่นชายคนนั้นเงียบไปสักพักก่อนจะยิ้มออกมาอย่างเย็นชา คุณคิดว่าแค่การพูดจะช่วยได้หรือ คุณคิดว่าจะเปลี่ยนสิ่งที่กำหนดคุณได้ด้วยคำพูดเหรอ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ชาลอตรู้สึกถึงอาการที่เริ่มทวีความรุนแรงในตัวเธอความสงบที่เคยมีตอนแรกค่อยๆหายไปความกลัวที่เคยบีบหัวใจให้หดตัวตอนนี้กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ไม่สามารถห้ามได้ เธอรู้แล้วว่าเธอไม่มีทางเลือก ถ้าเธอจะสู้มันจะต้องเป็นการสู้ที่ทั้งชีวิตของเธอจะต้องเสี่ยงไปทั้งหมด แต่ถ้าเธอไม่ทำอะไรเลยก็หมายความว่าเธอจะต้องยอมให้ทุกอย่างหลุดลอยไปจากมือ เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ที่จอดอยู่ใกล้เข้ามาดังกว่าเดิมราวกับกำลังรอเธอเลือกที่จะยอมจำนนหรือไม่ ชาลอตหันกลับไปมองตรงทางที่เธอก้าวไปตอนนี้มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อชีวิตของเธอเท่านั้น มันคือการต่อสู้เพื่อบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความจริงที่เธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะต้องเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่กับชายคนนี้ แต่กับทุกๆสิ่งที่เธอเคยหลบหลีกชาลอตก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น มือของเธอเกร็งแน่นราวกับมันจะช่วยให้เธอมีพลังในการตัดสินใจครั้งสุดท้าย รถยนต์ที่จอดอยู่ข้างหน้าเหมือนจะสะท้อนแสงไฟไปทั่วทั้งซอยจนทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะติดขัด ชายคนนั้นยังคงยิ้มราวกับรู้ดีว่าทุกสิ่งที่เธอทำคือการสูญเสียเวลา คุณคิดจริงๆหรอว่าจะเปลี่ยนอะไรได้ เขาพูดเสียงต่ำแต่คำถามนั้นกลับสะท้อนกลับไปในใจของชาลอตเหมือนเสียงสะท้อนจากหลุมลึก ชาลอตกัดฟันปล่อยให้คำถามนั้นผ่านไปโดยไม่ตอบ เธอรู้ว่าไม่ใช่คำตอบที่สำคัญแต่คือการกระทำที่เธอเลือกจะทำต่างหาก สิ่งที่คุณไม่เข้าใจคือฉันไม่ต้องการเปลี่ยนทุกอย่างในโลกนี้เพียงแค่ฉันต้องการควบคุมตัวเองเท่านั้น ชาลอตตอบด้วยความแน่วแน่ เสียงเครื่องยนต์ที่กำลังหมุนรอบตัวเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆอีกครั้งเสียงที่ไม่อาจเพิกเฉยได้ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เธออีกนิดหนึ่ง ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำจะเป็นอะไร มันจะไม่สามารถหยุดมันได้ เขาพูดพร้อมกับยิ้มแสแยดูเหมือนจะรู้ว่าเธอไม่อาจหนีไปจากเขาได้ แต่ครั้งนี้ชาลอตรู้สึกเหมือนกับว่าภายในเธอเองมีพลังบางอย่างที่ปลุกขึ้นมาเธอไม่ยอมให้เขาควบคุมชีวิตของเธออีกต่อไป ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในอากาศรอบตัวเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกๆวินาทีจะกลายเป็นการทดสอบชีวิต แสงไฟจากรถคันนั้นเริ่มส่องไปทั่วร่างของชาลอตขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าที่ตามมาจากด้านหลังทำให้เธอต้องหันไปมอง ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ได้ การเลือกที่จะยืนหยัดเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอจะสู้เพื่อชีวิตของตัวเองหรือเธอจะเลือกเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นที่เขาวางไว้ มันจบแล้วหรือยัง ชาลอตถามเสียงเย็นราวกับจะท้าทายทุกสิ่งที่กำลังรออยู่ ชายคนนั้นหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะมองเธออย่างพิจารณาแล้วก้าวถอยหลังอย่างไม่คาดคิด มันไม่จบหรอก เขาพูดเบาๆแต่มันจะเปลี่ยนไป ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ชาลอตรู้สึกถึงความเย็นในอากาศ แต่ในเวลาเดียวกันเธอก็รู้ว่าเธอกำลังไปถึงจุดที่เธอไม่สามารถหันหลังกลับได้ ถ้ามันจะเปลี่ยนไปฉันจะเป็นคนที่กำหนดมัน เธอตอบเสียงหนักแน่น และในขณะที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปากของเธอความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มเบ่งบานในใจ เธอพร้อมแล้วที่จะต่อสู้ชาลอตรู้สึกถึงความเงียบที่ปกคลุมรอบตัวเธอแสงไฟจากรถยนต์ที่ยังคงส่องสว่างจ้าทำให้ทุกสิ่งในยามค่ำคืนดูเหมือนจะหยุดนิ่งแม้ว่าเสียงฝนที่ตกลงมายังคงดังอยู่ในอากาศแต่ทุกสิ่งรอบตัวเธอกลับเงียบเชียบไปจนรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในทุกๆวินาที ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองเธอด้วยสายตาที่เหมือนจะอ่านใจเธอได้หมดเขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าวแต่มันไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่รีบร้อนราวกับเขารู้ว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ คุณคงคิดว่าคุณสามารถเปลี่ยนอะไรได้ใช่ไหม เขาพูดเสียงเบาแต่คำพูดนั้นกลับทำให้ชาลอตรู้สึกเหมือนโดนแทงเข้าที่ใจ การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรื่องของความโชคดีหรือการตัดสินใจของใคร ชายคนนั้นพูดต่อเขามองเธอด้วยรอยยิ้มเย็นชามันเกี่ยวกับการยอมรับความจริงที่ว่าคุณไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ ชาลอตรู้สึกเหมือนคำพูดของเขากำลังค่อยๆกัดกินเธอทีละนิดแต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ต้องการหลีกหนีจากมัน ชาลอตตอบเสียงที่มั่นคง ฉันแค่ต้องการควบคุมมันเอง ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปากของเธอความรู้สึกบางอย่างก็ปรากฏในใจของเธอราวกับว่าเธอได้ค้นพบพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเองมาตลอด ชายคนนั้นหยุดก้าวและมองเธอด้วยความพอใจเหมือนกับเขาเริ่มเห็นสิ่งที่เขาคาดหวังเขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยและยิ้มออกมาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ดี ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้ว เขาพูดเบาๆ แต่มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ ชาลอตยืนนิ่งไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้จบลงที่นี่มันจะดำเนินต่อไป เธอเริ่มหมุนตัวกลับไปมองทิศทางที่เธอเคยเดินมาหัวใจของเธอเต้นอย่างหนักหน่วงแม้ทุกสิ่งรอบตัวจะยังคงอยู่ในเงามืดแต่ภายในตัวเธอเองก็ได้เปลี่ยนไป เธอไม่ใช่แค่ผู้ที่ถูกควบคุมอีกต่อไป แต่เป็นผู้ที่เลือกเส้นทางของตัวเอง รถคันนั้นยังจอดอยู่แต่ชาลอตรู้ดีว่าเธอจะไม่กลับไปหามัน การเดินทางของเธอจะไม่เป็นการหนีแต่จะเป็นการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงพร้อมกับความรู้ที่ว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริงอาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงชาลอตยืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่เบาบางไปด้วยแสงไฟจากรถยนต์ที่ยังคงจอดอยู่ที่เดิมร่างของเธอยังคงสั่นเล็กน้อยจากความตึงเครียดที่เผชิญหน้าแต่ในความเงียบสงัดนั้นความกลัวที่เคยมีอยู่ก็เริ่มจางหายไปทุกๆสิ่งรอบตัวเธอดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น เมื่อการตัดสินใจครั้งสุดท้ายได้เกิดขึ้นแล้ว ชายคนนั้นยืนห่างจากเธอไม่กี่ก้าวสีหน้าของเขาไม่แสดงอาการโกรธหรือยิ้มเยาะเหมือนก่อนแต่กลับเต็มไปด้วยความนิ่งเงียบเหมือนเขาเองก็รู้ดีว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จบลงแล้ว คุณเลือกแล้วเหรอเขาทำเสียงต่ำแต่ท่าทางของเขากลับไร้ความยั่วยุเหมือนเดิม ชาลอตพยักหน้าอย่างมั่นใจคำตอบที่เธอให้เขาไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งภายในตัวของเธอ ใช่เธอตอบสั้นๆฉันเลือกที่จะไม่เป็นแค่เหยื่อของเกมนี้อีกต่อไป ชายคนนั้นไม่ตอบอะไรเขายืนมองเธออีกครั้งก่อนจะเดินถอยหลังออกไปและหายไปในความมืดชาลอตยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเธอ ทุกอย่างเงียบลงทันใดนั้นฝนก็เริ่มเบาลงทิ้งไว้แต่เพียงบรรยากาศที่คลายความตึงเครียดจากการต่อสู้ภายในใจของเธอ การเดินทางของชาลอตในครั้งนี้ไม่ได้จบลงแค่ที่นี่แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ความกลัวและความท้าทายที่เคยพุ่งเข้าหาเธอกลับไม่สามารถหยุดยั้งความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปได้ เธอรู้ว่าในโลกนี้ไม่มีทางที่ใครจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองเมื่อคุณยอมรับความจริงของตัวเองได้แล้วทุกสิ่งจะกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางที่คุณเลือก ชาลอตหันหลังกลับไปมองทางที่เธอจะเดินต่อไปความมืดของคืนและแสงไฟจากรถคันนั้นเริ่มห่างออกไปแต่เธอรู้ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอจะไม่หยุดอีกแล้ว เพราะการเดินทางนี้ เป็นของเธอเอง